ที่ไหนคะ
เดี๋ยวข้ามมีแก่
เซ็นทรัลเวสเกตเหรอ มาทำอะไรครับ มามากิน อ๋อ มากินข้าวกินข้าวใช่ไหมเอาน้องลินกินข้าวเหรอคะ
มากินข้าวมากินข้าว ตรงนี้นั่งรถไฟ
เออ มีรถไฟด้วยเหรอ เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ
เออร้านกับข้าว
ร้านกับข้าวเนี่ยร้านกับข้าว BonChon พาเด็กๆ จากไก่มาเสิร์ฟเราช้านะคะ เด็กๆก็เลยกินข้าวกันหมดจานแล้ว น้องทินกินข้าวเปล่าอร่อยไหมคะ บนโต๊ะเรายังไม่มีไก่มาเลย เออ กินข้าวเปล่าหิวมากๆ หิวมากๆไก่มันนานเนาะ อ๋อ
ไก่นานนานเกินไปอ่ะ
มันนานเกินไปเหรอครับ อ๋อ คนมันเยอะอะลูกคนมันเยอะ
นะ เลยกินข้าว
คนเต็มร้านเลย
เลยกินข้าวเลย
โอ้น้องลินหมดเกลี้ยงจานเลยข้าวเปล่า เอาข้าวใช่ไหมลูกมาแล้วมาเสิร์ฟจานแรกก่อนเลยเป็นอะไรครับเอาไหม
อืมนารินจะเอา
อูด้ง
เดี๋ยวเอาข้าวข้าวเปล่าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งแล้วกัน เด็กกินข้าวเปล่าหมดแล้ว
ตุ๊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 
เออ
นี่สั่งที่ไหนนี่สั่งอลิน
เอาไข่ไหมลูกไหมคะน้องอาทิน
ขอเชิญหมายเลข
โอ้
A
โห
ศูนย์
อืม
สาม
ปากมันเลย
สี่ A
อร่อยไหมคะพี่อลันอร่อยยัมมี่ โอ้โห สมกับที่รอนานไหมครับ เออรอนานใช่ไหมอืมแต่มาแล้วน้องลินนี่อะไรคะซุป ซุปซุป เดือดปุ๊บปุ๊บเลย
กินไหม
นี่ อูด้งผัดกับซอสกิมจิ อืม
กัน ที่บอกว่า
อร่อยไหมคะ อิ่มไหม เกลี้ยงเลยเกลี้ยงทุกอย่าง
จะ
ทานข้าวกันเสร็จแล้วเราก็พาเด็กๆไปเดินเล่นกันต่อเลย หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน พาเด็กๆกลับบ้านแล้ว